สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับใน My Free People ครับ พฤหัสที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็มีออนไลน์แล้วครับ โอ้ย ก็ ประชุมกัน สี่ ชั่วโมงนะ ตั้งแต่ สามโมงกว่าๆถึงทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ คุณประชุมกันที่ <coughs> วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับ ก็มีหลายประเด็นนะครับ ก็แน่นอนก็ไม่พ้นเรื่อง Smart City นะครับ ก็คงคง คงจะได้มีอะไรทำกันได้อีกเยอะตรงนั้นนะครับ คราวนี้ ดูดูข่าวนะครับ ดูข่าว จริงๆวันนี้เขามี ครบรอบหนึ่งปีแคร์นะครับ แล้วก็ โทนี่ วูดซัมมาพูดนะครับ ผมก็ไม่ดูนะ ผมก็เฉยๆนะ แต่ผมก็ชอบกลุ่มแคร์นะ อ่า ผม ผมก็ชอบ ก็เป็น think tank ที่ดีนะ เป็นคนรุ่นใหม่ ไม่มีอะไรที่ผมคิดเห็นแตกต่างจาก จากกลุ่มเท่านั้นเอง แต่ผมว่าเขาก็เหมือนผมอะเป็นคนไม่มีอำนาจ <laughs> ก็ได้แค่พูด ก็เหมือนทุกคนด่าผมอะพูดอย่างเดียวก็ไม่ได้มีคนทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรก็เราก็แสดงความคิดเห็น นะครับ แล้วถ้าเกิด ใคร มีโอกาสทำก็เอาไปทำก็เท่านั้นเองนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ผมมีโอกาสทำผมก็ทำอะไรประมาณนั้น นะครับ ก็ก็แต่ว่าผมผมก็เห็นด้วยในในทุกๆอย่างนะ แต่ถ้าถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวคงต้องไป ดูย้อนหลังกันนิดนึง นะครับ แต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยเมื่อวานนี้มั้งที่ท่านนายกมาพูด นะครับ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างกันนะ นะครับ แล้ว หลังจากที่ท่านนายกพูดปุ๊บผมเมื่อวานนี้ผมก็ดู สุทธิชัยไลฟ์ นะครับ แล้วก็บอกว่าประกาศ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เอ๊ะผมฟังผมก็งงงๆเว้ย เมื่อวานก่อน เมื่อวานซืนก่อนเมื่อวาน ยังเห็นออกมาขอโทษหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก่อนหน้านั้นก็ไปที่ วุฒิสภาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จน จน สุทธิชัยหยุ่นเนี่ยออกมาวิเคราะห์คำต่อคำ ธรรมดาหลังๆนี่นะ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยดูสุทธิชัยหยุ่นเท่าไหร่ นะฮะ ผมว่าแกเป็นคนขยัน แกก็พูดยาว ผมก็แล้วแกก็วนไปเวียนมาวนไปเวียนมา แล้วก็ไลฟ์เยอะมาก นะครับ หลังๆผมก็เลยขี้เกียจฟัง แต่ <laughs> ก็ไม่มีอะไรนะ ผมว่าของแกก็โอเคนะ แต่หลังๆแกก็ถูกโจมตีจากฝั่งตรงข้าม ลูกน้องเก่าอย่างเงี้ย กนกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าพอมาวันนี้ปุ๊บผมนั่งฟัง เออ ผมมาฟังแกก็วิเคราะห์ได้ดี วิเคราะห์แบบคำต่อคำเลย เออ ซึ่งก็ทำทำให้ผมได้คิด นะครับ เอ่อ ประเด็นคือผมกลับรู้สึกว่า ผมกลับรู้สึกว่า เออที่ที่ทุกคนบอกว่าผู้นำโง่เนี่ยผมว่ามันมันมันไม่ใช่ผมก็ยังยืนยันนะ ผมผมก็ยังยืนยันนะเพราะว่าเพราะว่า พลเอกประยุทธ์ไม่เคยแสดงความโง่อะไรออกมาเลย ผมว่าแกเป็นหุ่นน่ะแกเป็นหุ่น ใครให้พูดอะไรก็พูดตามนั้น ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ อยากรู้จังเลยว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังใครเป็นคนวางกลยุทธ์ทั้งหมด แล้วให้แกมาพูดในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันซึ่งมันไม่เหมือนกันเลยอ่ะ ผมว่ามันไม่ได้เป็นตัวตนของแก เพราะฉะนั้นวันนี้มาเถียงผมบอกว่าเฮ้ยผู้นำเรา ไม่มีศักยภาพผู้นำเรา โง่อะไรอย่างเงี้ยผมไม่เชื่อนะ เพราะแกยังไม่ได้แสดงความโง่อะไรออกมาเลยนะเพราะแกไม่ได้แสดงอะไรเลย จริงๆ ถูกไหมครับมันมีคนเขียนบทให้ข้างหลังหรือเปล่าแล้วแล้วผมว่ามันตลกเลย นะถ้า ถ้าเกิด พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะ แสดงความเป็นตัวตนให้มันมากกว่านี้ ก็คงไม่น่าจะกำหนดหนึ่งร้อยยี่สิบวันออกมา เพราะดูดูแล้วนะ เพราะดูดูแล้วเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ นะครับมันมีการแค่ตั้งเป้าหมายมาแน่นอนครับมันดู amazing ดูมันมีความแตกต่าง ถูกไหมครับ กว่า กว่าการพูดเมื่อวานก่อน นะแต่มันไม่มีวิธีการไม่มียุทธศาสตร์ ผมก็ คุยกับภรรยาผม ภรรยาผมก็บอกว่า เฮ้ยก็นี่ไง มันออกมาโต้ตอบไอ้หกเดือนของ ของอะไรเนี่ยของ ของพี่โทนี่ผมบอกเฮ้ย มันคิดอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ ถูกป่ะ ไอ้คุณฝั่งโทนี่เขาไม่มีอำนาจเขาไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเขาพูดอะไรก็พูดได้ คุณจะเอาอะไรมาเป็นสาระ ถูกไหม เอ๊ะแล้วแล้วทำไม ผู้นำประเทศไทยผู้นำที่ ที่มีอำนาจอยู่ในมือเนี่ยต้องถือสากับ คำเยาะเย้ยคำถากถางของโทนี่ นะโทนี่จะทำให้เสร็จภายในหกเดือน ไอ้ชื่ออะไรเนี่ยพลเอกประยุทธ์บอกกูทำไปสี่เดือน เฮ้ย <laughs> โอ้ยตายเลยนะผมผม ผมก็เลยบอกว่าถ้าแกใช้ความคิดสักนิดหนึ่งนะ ผมว่าแกคงคิดได้ว่าเฮ้ยไม่มีทาง แต่ผมว่าที่แกไม่ได้ใช้ความคิดอ่ะแกเล่นตามสคริปต์ที่คนเขียนมาให้แล้ว ผมเดาเอานะแล้วผมไม่รู้ไอ้ ไอ้คนที่มัน อยู่เบื้องหลังคนที่ ที่เขียนสคริปต์ backup มาให้คิดยุทธศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์การเมืองล้วนๆยุทธศาสตร์สร้างเขาเรียกว่าอะไรสร้างความมั่นใจ คืนอะไรต่างๆมา ไม่ได้มียุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการวัคซีนหรือแก้ไขสถานการณ์เลย เนี่ยผมว่ามัน ผม ผมก็เลยบอกว่าโอ้นี่ถ้าท่านนายกนี่ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเลยนะ คือไหมเพราะว่าถ้าเกิดเป็นท่านท่านคงไม่น่ามาถือสากับสิ่งเหล่านี้ แต่ไอ้ไอ้ไอ้ทีมงานบ้างเบื้องหลังนี่สิ ดันเอาเป็นถือสาแล้ว มันไม่ได้มันไม่ได้แก้ มันแก้ปัญหาการเมือง ซึ่งเป็นเป็นการแก้ปัญหาภาพลักษณ์อยู่เป็นวันหนึ่งแต่มันไม่ได้แก้ปัญหาวัคซีนอะไรทั้งสิ้น โอ้ยผม ฟังแล้วผมก็เหนื่อยนะ แล้วผมก็มา นั่งนึกถึงคำพูดจริงๆไปอาจจะเป็นคำพูดของคนหลายๆคน แล้วก็เป็นหนึ่งในคำพูดที่ อดีตเจ้านายผมพี่เอที่ลาดกระบังเนี่ยพูดอยู่เสมอ เจอทุกวันก็เวลาท่านไปพูดตามที่ต่างๆก็จะพูดว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก แต่ผมก็จะพยายามเสริมของผมเองว่า เฮ้ยแต่ประเทศไทยอาจจะแพ้ใครๆในโลกได้นะ ถ้าเราไม่มีอะไรหลายอย่างที่ support ถ้าเรามองภาพกว้างเนี่ย คือทุกวันนี้ผม ผมเห็นเด็กรุ่นใหม่ผมเข้าใจเด็กรุ่นใหม่ผม ผม ผมรักและภูมิใจในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นเพราะผมเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่ดีในประเทศไทย ถึงแม้ผมจะพยายามผลักดันลูกชายผมให้บอกว่าไม่ต้องกลับมาเมืองไทยอยู่ไปเป็นพลเรือนของโลกไปก็ตามนะ ถูกไหมคือคือคือผมก็ enjoy กับ สื่อยุคใหม่แล้วผมก็เห็นความสามารถของเด็กไทยอย่างเช่นน้องน้องสไปร์เนี่ย ซึ่งร้องเพลงแรปนะครับ จริงๆผมก็ไม่รู้จักหรอกภรรยาผมเอามาให้ผมดูแล้วก็ดูกันยาวๆแล้วเฮ้ยมันไปติดบิลบอร์ดเว้ย แต่ผมก็เคยเห็นมาก่อนนี่ตั้งแต่เขาไปออกรายการอะไรนะซุปเปอร์จิ๋วซุปเปอร์ฮันเดรดอะไรอย่างเงี้ย ภายในไม่กี่ปีแล้วของเขาเฮ้ยมันติดบิลบอร์ดเว้ย มันไม่ได้เป็นการสร้างกระแสนั่นมันของจริงเว้ย ถูกไหมแล้วถ้าเกิดจะได้เป็นกี่ร้อยล้านวิวในเมืองไทยอาจจะเป็นคนไทยดูอย่างเดียวเฮ้ยนี่นี่มันไปบิลบอร์ดเว้ย อันนี้มันใช่ว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก แต่มันก็ไม่ใช่ว่าประเทศไทยจะชนะ แต่อาจจะแพ้ใครๆในโลกได้ถ้าเราไม่มีผู้นำ ถ้าเรามีผู้นำที่ไม่มีฝีมือ ในการนำพาประเทศผ่านการแข่งขันของโลก ไม่ใช่ผู้นำอย่างเดียวด้วย อะไรอีกหลายอย่างที่มันจะ support เอส เอ็ม อี มิติต่างๆของเศรษฐกิจที่จะ support สังคมอะไรต่างๆมันพิสูจน์แล้วเราว่าเราเรา เราสู้ได้อะเอางี้ดีกว่า ถูกไหม ไอ้ความเป็น international ของเราเนี่ยเวลาจะสู้เราต้องสู้แบบ international แล้วแล้วรูปแบบว่าผมก็ไปนั่งดู รายการอะไรที่มันมาสู้กันระหว่าง Workpoint กับเอาเพลงเก่าอะ เพลงเอกกับ Golden Song อะไรอย่างเงี้ย แล้วเจอเจ๊คิมร้องเพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้โอ้ยผมก็นึกถึงสมัยเด็กๆ โจหลุนฝา เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ก็ไปค้นฟาซิสยิป ไปเอาฟาซิสยิปมาร้องฟังดูโอ้โหเว้ย เจ๊คิมสู้ได้ไหมผมว่าเสียงเจ๊คิมสู้ได้นะ แต่เจ๊คิมไม่อินเตอร์ฟรานซิสยิปนี่อินเตอร์ผมต้องมานั่งฟังประวัติของเธอ แล้วเวลาร้องเพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ทุกครั้งเนี่ย นะครับเท่าที่เห็นก็คือวงออเคสตราขนาดใหญ่กระหึ่ม ของเจ๊คิมก็มีก็ในสตูของของอะไรอะ ของ Workpoint บางคลิปก็เป็นอยู่ งานเลี้ยงของ บริษัทเราไปร้องเพลงเฉพาะเซี่ยงไฮ้อะไรทำนองเนี้ยหรือร้องในรายการ Master Key อะไรทำนองนั้น ซึ่งผมว่า ความสามารถและเสียงร้องของเจ๊คิมก็ใช้ได้นะผมผมฟังแล้วไม่แพ้กัน แต่ status ของนักร้องความเป็นอินเตอร์ของ ของฟรานซิสยิปเนี่ยโอ้โหมันคนละแบบเว้ย แล้วเธอพูดภาษาอังกฤษได้ดีสุดยอด นะครับผมผมถึงบอกไงว่า คนไทยมีความสามารถ ไม่แพ้ชาติใดในโลกคนไทยนะแต่ละคนนะ แล้วเรามีอยู่เยอะด้วย ไอ้วันนี้คนไทยก็พัฒนาเร็วขึ้น เด็กเล่นกีตาร์เก่งขึ้นผมเล่นกีตาร์ไม่ได้ เกิดมาเสียชาติเกิด ลูกผมซื้อกีตาร์ลูกผมตั้งหลายตัวแต่ผมเล่นไม่ได้ ผมไม่กล้าเล่น ผมเล่นดนตรีไม่เป็น นี่เป็นตราบาปของชีวิตผมแต่ผมชอบดนตรีเป็นชีวิตจิตใจผม ในระหว่างทำคลิปนี้ผมก็เปิดดนตรีคลอไป เห็นไหมเล็กๆอะไรทำนองนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าองค์ประกอบอะไรต่างๆของประเทศเนี่ยผมรู้สึกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องโจ๊กนะ นะถ้าเกิดทำได้นะโอเคเอาเอาแค่ scientific thinking นะเราดูความเป็นไปได้แล้วอะ ฆ่าตัวตายเปล่าๆมา promise ในเรื่องที่มันไม่จำเป็น แล้วทุกคนบอกเลยนะ เฮ้ยมันมีแต่เป้า มันมีแต่เป้าแต่ไม่มีวิธีการ ไม่มียุทธศาสตร์ ทำเหมือนเดิมจะถึงเป้าได้ยังไง อันนี้เบสิกท่านก็เรียนยุทธศาสตร์มาท่านก็เรียนเรียนการวางแผนยุทธศาสตร์เรียน strategy and way means มาแท้ๆผมว่าบางครั้งท่านอาจจะต้องคิดให้มันมากขึ้นนะครับอย่าไปฟังหรือคือต้องต้องฟังหลายๆทางแล้วโปรเซสด้วยตัวเองอย่าไปเชื่อ ทีมงานมากนะเพราะว่าดูแล้วท่านเชื่อทีมงานมากเลยว่าเมื่อวานพูดอย่างนี้พูดอีกอย่างหนึ่งแล้วแล้วมันไม่เป็นผลดีต่อประเทศนะ ผมไม่ได้เป็นห่วงท่านนะ ผมเป็นห่วงประเทศ ผมเป็นห่วงประชาชนที่โอ้โหมีคลิปออกมาอะไรต่างๆอันนั้นเราก็ต้องฟังหูไว้หูอ่ะ เพราะไม่ได้ว่าทุกคนก็เดือดร้อนเหมือนกัน นะครับ ก็ไม่รู้เสกก็ ระยะที่ผ่านๆมาเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้รู้สึกดีเลย แล้วผมก็เชื่อว่าแม่ผมเองก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาก็คงถูกหมอพร้อมเทไป ผมก็บอกให้หมาอยู่บ้านแล้วกันไม่ต้องออกไปไหน เออ กินแล้วเหนื่อยครับ ก็หวังให้ว่า เราจะรอดพ้นผ่านไป นะครับประเทศไทยเราก็คงจะต้องอยู่กันอย่างเงี้ยไปสักพักหนึ่ง มันก็ต้องมีวิธีการวิธีคิดช่วยกันคิด ฝั่งกลุ่มแคร์เองก็เอาความคิดมาแล้วถ้าท่านนายกจะเอาไปใช้ ผมว่ากลุ่มแคร์ก็ คงไม่ได้รังเกียจหรอกครับแถมจะดีใจที่สุดนั่นเองขึ้นอยู่กับท่านจะใจกว้างขนาดไหนนะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับใน My Free People ครับ